ไม่ใช่
อ๋อสวัสดีครับ sunitjo travel Channel นะครับ
มันอร่อยนะ
อันนี้คือมุกไข่ชาชาไข่มุกนะฮะ <laughs> ของพม่าก็เหมือนของไทยแหละครับ
ชาไข่มุกเขาอะค่ะ
ลองดู
นี่ครับลูกดำๆไม่รู้เขาเรียกอะไรเอ่ย
ไข่มุกขึ้นไปเยอะ
ลูกเกดหรือเปล่า
มันเป็นวุ้น
อ๋อแต่ชาเฉยๆไม่ใส่ไข่มุกได้ไหม
เป็นวุ้นเป็นวุ้น
ได
ได้ครั้บ ราคาเดียวกันนะฮะ
ราคาเดียวกัน
ไม่ลดให้
เชิญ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 
ไม่เอาไข่มุกขอบคุณมากค่ะ
เอาไม่เอา
เฮ้ยอันนั้นเอาอยู่
อ้าวพี่
เดี๋ยวอันนี้ไม่เอา
เอาไข่มุกหวานๆนะคะ
โอเคของคนนี้
ไม่ใช่ไอเนี่ยมันก็ออกหวานหวานเค็มๆอ่ะก็ดีดีกว่าอยู่เฉยๆ
ทำจากนม ทำจากนม
ยืนอยู่เฉยๆทำจากนมเหรอ
เฮ้ยแล้วมันมีสีนู่นด้วยนี่วะ
น่าจะนม
มีจะเอาไหมล่ะ
อืม
จะลองดูก็ได้นี่
นี่เหมือนกัน
เอานี่มาก็ได้เนี่ย
แล้วก็เติมสีได้มันหน่อย
สีขาวเอาสีขาว
เติมฮะอะไรนะ
อ๋อมีหลายสี
มีหลายสี
อ๋อมีหลายสีด้วย
ฮะ
อ๋อสีแดง
สีแดง
นี่สีอะไร อ๋อสีน้ำตาลอ๋อพอสีขาว
ไข่มุก
นี่เอาสีขาวไม่ใช่ไม่ใช่เอานี่ สีนมสีนม
อืมไม่ต้องเอา
ไม่ได้มันจำแล้วเปล่าวะ
อนุก่อน ไม่เอานะ
ไม่เอาไข่มุก
คนนุก่อน
เราก็นับเองไม่ชอบกินไข่มุก
มันไม่ใช่ไข่มุก
มุกไข่ชา
อาจจะเป็นเฉาก๊วยก็ได้
ไม่ใช่เฉาก๊วยค่ะแป้ง
แป้ง
ได้แล้ว
เอาอีก
นิดเดียว
สองสามอัน
เย็นดีสุด
เอาให้เขาก่อน
ก็ได้เย็นๆหน่อยไงก็ อุตส่าห์แนะนำเพราะผมกินไปแล้วถ้วยมันใช้ได้เค็มๆ
เอาของใครเอ่ย
ตัวละ 1,000 เหรอ
นั่นแหละของคุณนั่นแหละ
ไม่เอา
เอา
เอาของคุณจอยเนี่ย stop stop
นี่ไงมาใส่ไปฮะทำมา
เขาอาจจะไม่เอาเม็ดก็ได้ไง
อ๋อมันเป็นแบบ คล้ายๆกับ
กินไหมคะ
คล้ายๆกับอะไรนะเขาเรียก
เอามาไข่มุกโอเค
คล้ายๆ Coffee-mate นะ Coffee-mate แล้วมาผสมแล้วทำเป็นอย่างเงี้ย
พี่คะกินไอติมไหมคะ
Coffee-mate ออกมันๆหวาน
เอาไข่มุกไหมคะไข่มุกดำดำไข่มุกไหมคะไม่ไข่มุก
ๆอร่อย ก็ร้อนๆกินอร่อยครับ มุกไข่ชาครับของพม่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ แต่ผมเรียกมุกไข่ชาแล้วกัน <laughs> ผมก็ติดตามครับวันนี้จอไทยวัน Channel